นะโมตัสสะมะอาอุนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะมะอาอุขอให้ภยันอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุผมยูทูบช่องนักบุญพเนจรก็เดินทางล่อนเล่พเนจรครับมาตามอัตยภาพครับผมคาถาที่สวดไปเมื่อกี้นี้ก็คือคาถาขอพรพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ขอพรพระคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านช่วยปกปักรักษาครับเป็นความเชื่อของนักบุญพเนจรครับว่าคาถาบางคาถาจะสามารถสร้างศีลสติแล้วก็สมาธิได้แล้วก็คาถาบางคาถาจะสามารถป้องกันภยันอันตรายต่างๆได้ครับผม หากใครอยากลองเอาไปใช้ดูก็ได้นะครับ สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนั่งสมาธิสัก15นาทีครับตื่นเช้าขึ้นมาจิตใจก็จะได้แจ่มใสครับอย่างน้อยๆเราก็สบายใจครับผม แล้วก็หากใครมีเวลาว่าง3วัน7วันก็ นุ่งขาวห่มขาวครับ ถือศีลที่วัด ที่มีเขาให้ถือศีลกินเจบ้างอะไรประมาณนี้แล้วก็กลับออกมาชีวิตก็จะดีขึ้นนะครับผมก็ลองดูครับ ก็อย่างน้อยๆเราก็รู้สึกสบายใจครับผม ครับ นักบุญพเนจรเดินทางล่อนเล่พเนจรมานะครับ กับคลิปนี้ก็ จะเล่าประเด็นดังประเด็นที่เป็นข่าวก็คือการจัดซื้อเรือดำน้ำ ของกองทัพเรือครับผม ก็กองทัพเรือเนี่ย ได้ ยื่นต่อ มันเป็นงบประมาณของกองทัพเรือครับตัวนี้ จากไทม์ไลน์ข่าวที่ผม ดูจากไทม์ไลน์ข่าวมานะครับ ก็เดี๋ยวจะวิเคราะห์ประเด็นของเรือดำน้ำให้ฟังนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็เรือดำน้ำเนี่ยธรรมดาจริงๆแล้ว คือการเสริมศักยภาพของกองทัพเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติครับ ในแต่ละประเทศเพราะว่าในหลายๆประเทศที่อยู่ละแวกใกล้ๆกันกับเราเนี่ยเขาก็มีเรือดำน้ำมีเรือดำน้ำ ก็คือผมไม่แน่ใจว่าแต่ละประเทศเนี่ยเอาเรือดำน้ำไปจอดไว้ที่ไหนนะครับเพราะว่าเรือดำน้ำเนี่ยมันเป็นเรือที่ใช้ในน้ำลึก อย่างเป็นคาบสมุทรเนี่ยมันใช้ได้ตามปกติครับ คือขับ เรือดำน้ำเนี่ยมันจะขับในน้ำลึกครับ ก็คือดูแลด้านหน้าน้ำและ ในอ่าวน้ำลึกอะไรประมาณนี้ อย่างเกาหลีนี่มีแน่นอนเกาหลีญี่ปุ่นครับ อเมริกาเนี่ย คือประเทศชาติใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีเรือดำน้ำใช้กันนะครับ แต่ทีนี้ประเทศไทยเราเนี่ย ก็เข้าใจว่าเป็นประเทศที่มีชื่อเสียง ประเทศไทยเราเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงในด้านเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็ทั่วโลกก็จะรู้จักประเทศไทยครับ ก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามและก็ คือบ้านเราก็ค่อนข้างจะ เป็นที่รู้จักในต่างประเทศอะไรต่างๆก็ ว่ากันไปครับ แต่ทีนี้ มันก็มี ไม่แน่ใจว่าเราไปตกลงกับทางประเทศจีนตอนไหนนะครับว่ากองทัพของเราเนี่ยอยากได้เรือดำน้ำของจีนมา เพื่อใช้งานนะครับเพื่อปกป้องทรัพยากรทางทะเล ที่มีอยู่ของประเทศไทย โดย กองทัพเรือเนี่ยเป็นงบประมาณของกองทัพเรือครับ กองทัพเรือเขาก็จะมีงบประมาณของเขา ที่เขาจัดสรร ให้ที่ภาครัฐจัดสรรให้ แต่ทีนี้กองทัพเรือเนี่ยจะซื้อเรือดำน้ำมาเนี่ยจากไทม์ไลน์ข่าวผมเห็นบอกว่าจะซื้อเรือดำน้ำถึง2ลำนะครับผม ถึง2ลำก็เป็นเรือดำน้ำที่ใช้ในน้ำลึกครับ ก็ มันมีอยู่2ประเด็นที่กองทัพเรือจะซื้อมาก็คือเอาไว้ปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยหรือเสริมศักยภาพกองทัพ นะครับอันที่2ก็คือเอาไว้ปกป้องทรัพยากรทางทะเลนะครับ แต่ทางกองทัพเรือเนี่ยออกมาแถลงข่าวเนี่ย บอกว่ามันเป็นเงินอยู่งบประมาณที่จัดสรรให้กองทัพเรือแล้ว แล้วก็ประเด็นที่2เนี่ยคือ เรือดำน้ำเนี่ยสามารถปกป้องทรัพยากรทางทะเลได้มากอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ พอนักข่าวเข้าไปถามลุงตู่ ลุงตู่นายกลุงตู่ครับ ก็ลุงตู่บอกก็ไม่มีปัญหานะ มันก็เหมือนแกพูดคล้ายๆว่าคือโลกมันวิวัฒนาการไปแล้วชาติอื่นเขาก็มีเรือดำน้ำละแวกใกล้ๆเราเขาก็มีเรือดำน้ำ มันเป็นเรื่องปกติที่เราจะสั่งซื้อเรือดำน้ำแต่กองทัพเรือเนี่ยอธิบายว่าคือมันไม่ได้จ่ายเงินรวดเดียว ก็คือเขาตกลงกับจีนเนี่ยก็คือได้คุยกันก็คือมันเป็นช่วงโควิด ก็ขอจ่ายเงิน เรือดำน้ำเนี่ยเป็นงวดๆอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันขึ้นอยู่ที่งบประมาณที่มีอยู่เพราะว่า เอาง่ายๆครับกองทัพเรือเนี่ยอธิบายว่า มันมีของแถม มันมีของแถมมันมี option ที่ให้มาด้วย มี option ที่ให้กับเรือมาด้วยมีตอร์ปิโดมีเซ็นเซอร์มีอะไรต่างๆก็คือ มาบอกว่าอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยมันมีราคาจำนวนแค่ของแถมเนี่ยก็มีเป็นพันล้านแล้วอะไรประมาณนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า ถ้าคุณมองจริงๆนะครับ ก็ ในมุมของสังคมบอกว่ากองทัพเรือเนี่ยเห็นแก่ของแถมที่ติดมากับเรือดำน้ำหรือเปล่ากองทัพเรืออธิบายว่าคือถ้าเราไม่ตกลงทำสัญญาหรือขอซื้อเรือดำน้ำเขาตอนนี้ ราคาอาจจะมีปรับขึ้น ในอนาคตอะไรประมาณนี้ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่ากองทัพเรือเนี่ยเขาอธิบายว่า คือ มันมีส่วนจำเป็นมากกับการดูแลทรัพยากรทางทะเลของบ้านเรา โดยบ้านเราเนี่ย มีทรัพยากรทางทะเลเนี่ยกว้างใหญ่ไพศาล แล้วก็ คือกับการซื้อเรือดำน้ำเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างมาก แล้วก็ คือมีความจำเป็นนะครับเขาก็อธิบายในเรื่องของเขา แต่ทีนี้มันก็มี คือสสบางคนนะครับ ของพรรคเพื่อไทยหรืออะไรยังไง ก็ออกมาคัดค้านการซื้อเรือดำน้ำนะครับ เพราะว่าการซื้อเรือดำน้ำเนี่ยมันเป็นเงินจำนวนมหาศาล เป็นเงินตั้ง 20,000 กว่าล้าน พอเงิน 20,000 กว่าล้านเนี่ยต้องเข้าใจด้วยครับว่า คือทางสสพรรคเพื่อไทยเนี่ยบอกว่า มันสามารถช่วยเหลือ คนที่เดือดร้อนภายในประเทศได้ ก็กับสภาวะช่วงโควิด-19 เนี่ยมันก็ทำให้ผู้คนเดือดร้อนนะครับ ไม่ใช่แค่ว่า ทำให้ผู้คนเนี่ยติดขัด ในหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นระบบเศรษฐกิจของทั่วโลกเองและก็เศรษฐกิจของ บ้านเราเอง มันก็หนักทุกๆฝ่ายครับ แต่ทีนี้การซื้อเรือดำน้ำมาเนี่ยต้องเข้าใจด้วยว่า เป็นการเสริมศักยภาพของกองทัพนะครับและก็หนึ่งเป็นงบประมาณที่กองทัพเรือได้ โดนจัดสรรด้วยทางภาครัฐไปแล้วเป็นงบประมาณของกองทัพเรือแต่ทีนี้กองทัพเรืออธิบายว่าแบ่งจ่ายเป็นงวดๆแต่กองทัพเรือก็เดินสุดซอยครับเพราะว่า เขาได้ตกผมไม่แน่ใจว่าเขาตกลงกันไว้แล้วหรือเปล่ากับการซื้อเรือดำน้ำในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ลุงตู่ก็เห็นดีด้วยลุงตู่บอกว่าวิวัฒนาการ คือโลกเข้าไปถึงไหนแล้วอะไรประมาณนี้บ้านเรายังอยู่ที่เดิมอยู่อะไรประมาณนี้แล้วก็ คือ การพิทักษ์อธิปไตยแล้วก็เสริมกำลังอำนาจเนี่ยมันเป็นเรื่องของกองทัพ กองทัพก็จะซื้อ อุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ ใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นรถถัง เฮลิคอปเตอร์อะไรประมาณนี้เพราะว่าอุปกรณ์ที่เรามีอยู่เนี่ย มันไม่ได้ใช้งานมันก็เก่าแล้วก็ คือปลดประจำการออกไปนะครับอุปกรณ์บางอย่างอะไรประมาณนี้ต้องเข้าใจด้วยว่าคือกองทัพก็มีงบประมาณของเขา ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนข้าราชการแต่ละจุดของกองทัพ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพวก ยุทโธปกรณ์ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาวุธกระสุนอะไรประมาณนี้มันก็ต้องมีซื้อแต่ถามง่ายๆว่าการตกลงกันกับประเทศจีนเนี่ย มันเป็นยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าก็รู้แค่คร่าวๆว่าการไปตกลงเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจ การซื้อ สินค้าบางอย่างกับจีนและจีนก็เอาสินค้าบางอย่างของเราไปอะไรประมาณนี้ แต่ก็เหมือนว่ากองทัพเราก็ต้องเสริมศักยภาพ ทางการทหารด้วยเพื่อปกป้องอธิปไตย เพื่อให้ดูน่าเกรงขามใน ประเทศละแวกใกล้ๆว่าเรามี อุปกรณ์ทางการทหารนี่ เสริมกำลังใหม่ๆนะอะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วก็บ้านเราเองก็ไม่ได้มีสงครามมานานแล้วล่ะครับคือมันไม่ได้มีสงครามนะฮะมันก็ไม่ได้ต่อสู้กันมันก็จะมีตามตะเข็บชายแดนหรืออะไรต่างๆแต่เรือดำน้ำนี่ก็อย่างเหมือนที่บอกครับว่า คือบ้านเราเนี่ยในหลวง องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ในหลวงร.9ท่าน ก็เคยพูดในคลิปไว้ว่าคือหนึ่งบ้านเราเนี่ย คือประโยชน์การใช้สอยของเรือดำน้ำนี่มันมีน้อยเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเป็นอ่าวน้ำตื้นครับอย่างอ่าวไทยน้ำก็ตื้นถ้า ได้เรือดำน้ำมาเอาไปจอด เรือดำน้ำก็โผล่เห็นลำเรือครับเห็นทุกอย่างของเรือคือเรือดำน้ำเนี่ยมันต้องอยู่ในน้ำลึกอะไรประมาณนี้แล้วเอาง่ายๆครับเราจะออกไปวิ่งตรงไหนเพราะว่าถ้าเราวิ่งออกไปเนี่ย ในหน้าน้ำของประเทศอื่นเขาเราก็ต้องขออนุญาตอยู่ดีแล้วก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าเรือดำน้ำเนี่ยมันมี ยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย พอมียุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยมันก็ต้องใช้บุคลากรที่มีความรู้ความสามารถที่เกี่ยวกับเรื่องเรือดำน้ำที่เราจะซื้อมานี่แหละครับ มันก็เป็นการลงทุนสูง อย่างเราต้องจ้างวิศวกรที่เป็นชาวต่างประเทศที่รู้เกี่ยวกับระบบกลไกของเรือดำน้ำเนี้ย เราก็ต้องจ้างเขาเป็นเงินเดือนครับ แล้วก็ บุคลากรที่อยู่ในเรือลำน้ำเนี่ย มันก็มี คือเป็นหลักร้อยนะครับผมเอาง่ายๆ ก็ ต้องนำทีมของทหารที่มีอยู่ในบ้านเราไปอบรมแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์อะไรประมาณนี้ คือ เราซื้อมาเนี่ย ก็อย่ามองแค่ว่ามันเป็นการซื้อมาแล้วไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับพอเราซื้อมาเสร็จปุ๊บมันจะมีค่าใช้จ่าย ตั้งแต่น้ำมันตั้งแต่ อะไรต่างๆคือมันเยอะครับ มันเยอะ ก็เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆเรือดำน้ำตัวนี้ที่ซื้อมาเนี่ยมันเป็นมือสองหรือมือหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นของจีนด้วย แต่เราไปตกลงกับจีนไว้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ คืออย่างบอกไม่ถูกครับ ก็ลุงตู่ก็เห็นดีด้วยครับลุงตู่เขาก็ คือเห็นดีเห็นงามด้วยเขาก็บอกว่า ก็ ตอนนี้รอพิจารณาอยู่ครับเพราะว่าเกิดการคัดค้าน เกิดการคัดค้านไปที่กรรมาธิการ ฝ่ายกฎหมายและงบประมาณนะครับผมด้านงบประมาณคัดค้านไป ก็รอกันอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละครับ ก็ไม่รู้ว่าจะตัดสินยังไงแต่ทีนี้กองทัพเรือก็แย้งมาว่า มัน เป็นงบประมาณที่จัดสรรไว้กองทัพเรืออยู่แล้วทางภาครัฐจัดสรรไว้กองทัพเรือดังนั้นกองทัพเรือก็ คือพิจารณาที่ว่าจะสั่งซื้อเรือดำน้ำนะครับ ก็ทุกอย่างมันเป็นกระบวนการนะครับกระบวนการที่ คือกองทัพเรือบอกว่ามันเป็นกระบวนการที่ตรวจสอบได้ แต่สสพรรคเพื่อไทยคัดค้านมาว่าคือเงินส่วนนี้มันเป็นเงินที่จำนวนเยอะแล้วก็ 20,000 กว่าล้านเนี่ยเรา เอามาจัดสรรให้กับคนจนคนยากไร้หรือคนที่พอ คือเอามาสร้างรายได้ให้กับประชาชนให้ทำมาหากินได้มันก็ควรจะดีกว่าอะไรประมาณนี้แต่กองทัพเรือก็ พูดไปอีกแง่หนึ่งครับเพราะว่าในไทม์ไลน์ข่าวเนี่ยเห็นว่ากองทัพเรือพาดพิงไปอีกในแง่มุมหนึ่งของการจำนำข้าวอะไรประมาณนี้ คือกลายเป็นว่ากองทัพเรือเนี่ยเดินสุดซอยครับคือกองทัพเรือต้องการเรือดำน้ำมากดูลักษณะอาการของกองทัพเรือนะครับว่าต้องการเรือดำน้ำมากทั้งที่ข้อตกลงกันผมไม่แน่ใจว่าสัญญาเนี่ยคือไปตกลงกันไว้เนี่ย หากเกิดการผิดพลาดประการใดเนี่ยเราต้องรับผิดชอบเรื่องใดหรือเปล่ากับการสัญญาเพราะว่ากองทัพเรืออธิบายมาว่าคือถ้าไม่ เอาเรือดำน้ำตอนนี้ราคาในอนาคตมันก็อาจจะเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็จะยากลำบากในการจัดซื้อนะครับผม แต่ลุงตู่ก็ เห็นดีเห็นงามด้วยครับ แล้วก็ลุงป้อมก็ไม่พูดอะไรก็บอกว่าก็เป็นงบประมาณของกองทัพเรืออะไรประมาณนี้เราก็ว่ากันไปแหละครับสิ่งที่คืออำนาจที่มองไม่เห็นมันก็จะมองไม่เห็นแล้วก็จะ มากระทำการใดๆ ประชาชนในประเทศก็คงรู้ดีอยู่แล้วครับ เอาเป็นว่าเราก็ลองดูแล้วกันครับว่า เรือดำน้ำเนี่ย เราจะได้มาหรือเปล่าแล้วก็ คือเรือดำน้ำเนี่ยมันเหมาะกับประเทศไทยหรือเปล่า แต่ถ้ามีเรือดำน้ำผมก็ว่ามันก็คงเท่ดีนะครับก็ว่าไปตามนั้นนะครับผมยังไงก็ขอให้คนในสังคมก็ ดูแลซึ่งกันและกันครับ นะโมพุทธายะสาสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงมาเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุ